เลิกงานมาพี่น้องก็มาย่างเลาะเบิ่งข้าวเนาะว่าข้าวตากไว้เป็นจั่งใดนะคะพี่น้อง เกี่ยวไปแล้วเนาะ ตอนนี้ตากมาเบิ่งเนาะ โอ้ย ข้าวจะแม่นหลากหลายสายพันธุ์ ตากไว้เอเล่อยู่พี่น้อง อันนี้ข้าว เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้ข้าวหอมพิสุทธิ์พะนะพี่น้อง หัวก็รู้พันธุ์เพิ่นเนาะ เมื่อวานมาถามเพิ่นว่า อันนี้มันข้าวพันธุ์อิหยัง เพิ่นว่า ข้าวหอมพิสุทธิ์พะนะ เป็นข้าวเหนียวเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ หอมพิสุทธิ์ เคยได้ยินบ่พี่น้องเนี่ย ส่ำข้าวเม่านี่ล่ะ เบิ่งทรง ยายรีว่าเนาะ เกี่ยวเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะพี่น้อง บ่หลายดอกเนาะ แต่ว่ามันน่ะมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้ากินว่าซั่น ก็สิได้กินอีหลีล่ะ คือสิแม่นให้ไก่ก็บ่จักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตากได้หลายแล้วเนาะ อันนี้มันบักหลายกว่าหมู่ นี่คือข้าว อันมื้อวานนี่ยายรีบอกว่าเป็นข้าวเตี้ยเนาะ ข้าวเตี้ย อีเตี้ยเล้าแตก อันนั้นบ้านเฮาให้ฉายาเพิ่นเนาะพี่น้องว่ามันได้หลาย แต่ว่าชื่ออีหลีมันนั่นมันเป็นข้าว กข 6 เตี้ยว่าซั่นว่า อันนี้ชื่อข้าวโรงเรียนมันเด้อพี่น้อง คันผู้ใดบ่เคยฮู้เนาะ ก็บ่รู้ว่าอันนี้ยายรีได้มาเป็นข้าว กข 6 เตี้ยว่าซี้ล่ะ แต่บ้านเฮาก็เลยมาแปลงเป็นว่าให้ฉายาเพิ่นว่ามันได้หลายเนาะ เลยเอิ้นอีเตี้ยเล้าแตกค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวสามปีพันธุ์เนาะ หลังเลิกงานพากันมาเลาะเบิ่งข้าวเนาะ ให้ลุงเบิ่งไว้ถ่า อันนี้ข้าวเหนียวดำ อาสึตะว่าซั่นว่า ชื่อเพิ่น ชื่อเป็นตาย้านคัก อาสึตะว่าซั่นว่าค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวอาสึตะนะคะ เนาะ อีกอยู่แปลงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนะคะ อันนี้ข้าวหอมมะลิดำค่ะพี่น้อง หลังจากสะแล้วเนาะ สะตากแดดไปแดดหนึ่งแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องมาเบิ่ง เริ่มสิแห้งแล้วเนาะ เมื่อวานนี่ยังเปียกๆอยู่นะคะ ก็ให้ลุงมาสะ จะหลายเติบเด้อพี่น้อง เดิ่นบักใหญ่พุ้น อันนี้ข้าวหอมมะลิดำ ตากก็สิบ่ตากถี่ปานใดเนาะ ตากอันบางๆจักหน่อย ให้มันอันสิได้เก็บง่ายๆจั่งซี้นะคะ ข้าวนี่ว่ามันแม่นน้อยๆพันธุ์เด้อพี่น้อง อันนี้มื้อวานนี่มาแก้ข่าวก่อนเนาะ อันยายรีบอกว่าเป็นข้าวน่าน 59 ว่าซั่นว่า เจ้าของเพิ่นเลยว่า เอ้ย จั่งใดบ่แม่นว่าซั่น อันนี้เขาเอิ้นข้าวแม่โจ้ว่าซั่น แม่โจ้ 02 คือหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ข้าวแม่โจ้ อันนี้ถอกแต่ก่อนหมู่ค่ะ อันนี้มันถ่าหมู่อยู่เป็นเดือนเนาะ ถอกตั้งแต่เดือนตุลาแหมค่ะพี่น้องเนี่ย ถอกก่อนหมู่ นึกว่ามันไปไสหมดแล้ว เห็นแต่ใบ อันบัดเกี่ยวออกมาบัดเห็นฮวงอยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าหลังจากที่เอาไปสีมันสิเป็นจั่งใดเนาะข้าวนั่น เพราะว่าอาจจะเป็นลูกของมันก็ได้ตอนนี้ค่ะพี่น้อง ที่ให้เฮาได้กินอยู่ตอนนี้เนาะ อันนี้คือพันธุ์ข้าวของยายรีเนาะที่ตากไว้ มื้อนี้ก็มาสำรวจแปลง หลังจากตากแล้วลุงมาเบิ่งให้ เป็นจั่งใดหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ โอ้ ผลงานนะคะพี่น้อง อะลากอะลายเต็มท่งอยู่ค่ะพี่น้อง